เดินจตุจักรกันทุกคนอ๋อ
哎，空了，开下空了吗？
150
Maybe we go through here.
โอ้
เขาจะมาทำไมเขาไม่มาแล้ว
คนเยอะมาก
ตรงกลางมันอยู่ตรงไหน
เออ
เสื้อผ้า โอ้โห ทุกคนดู คนเยอะมาก อาจจะเดินไม่ทั่วนะทุกคน เพราะว่า อาจจะเดินแบบว่าไม่ทั่วถึง นานมากไม่ได้มาทุกคน
Hello. Yes.
โอ้เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะ เดิน เดินเล่นทุกคน คนเยอะมาก
Thank you.
Go straight ซอย 4 อันนี้
เป็นร้านอาหาร
ข้างหลังมีที่ว่างค่ะ
นั่งได้นะครับ มีครับ จองที่แล้วมาสั่งก็ได้นะคะ
มีขนมจีนมีข้าว
กะเพรา
กะเพรามีค่ะเอาเนื้อกะเพราอะไรจ๊ะ
เอาแกงไก่นี่ค่ะ แกงไก่ราดข้าวค่ะใส่จานค่ะ แกงไก่ทุกคนน่ากินมาก อ๋ออันนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> แกงขี้เหล็ก เอานี่ค่ะยัง
เพราะหนูรักข้าวใส่
นี่ยังนะคะ
ค่ะ
น่ากินมากเลย กินข้าวสวนจตุจักร
ปักเกาะ ไม่ปักเกาะ
อ๋อปัก